ทีนี้เรามาคุยถึงเรื่องนี้มั่งดีกว่า
ครับ
เรื่องแฟนอันนี้คือป๋ารู้เลยว่าแบบเฮ้ยเราดูข้อมูลคุณไนท์แล้วแบบดูการเล่าเรื่องต่างๆพูดถึงแฟนนี่คือดูแล้วคุณไนท์คือรักแฟนมากเลย
อ๋อ ครับ โอ้บ่อยบ่อย มากๆครับ
นอกจากรักมากแล้วเนี่ยเป็นสายเปย์ด้วย
ทุ่มสุดตัวครับบ่า
แน่นอนแน่นอนทีเนี้ยเราอยากรู้ว่าแบบเอ้ย สายเปย์จริงเปล่า
อืม ค่อนข้างแบบว่าไม่แทบไม่มีอะไรที่ให้ไม่ได้นะกับแฟนส่วนใหญ่แล้ว
อืมคือถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรง
โอ้โหยังไงก็ให้หมด
ยังไงก็ให้หมด
ครับ
อ่ะถ้าสมมุติแฟนอยากได้ทอง5 บาทอะไรอย่างงี้
ทอง5 บาทเลยเหรอครับป๋า
ใช่ใช่
มันค่อนข้างแพงครับทองยุคสงครามด้วยอะไรอย่างนี้
อ๋อก็เข้าใจอยู่เพราะว่าตอนนี้ราคามันค่อนข้างสูงด้วย
มัน ใช่ ค่อนข้างสูงทองอาจจะเกินไปอ่ะ
งั้นขอเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนแล้วกันเป็น
ครับ
แฟนไนท์อยากได้แป้งพับสักอันหนึง
แป้งพับ คือเวลาอยากให้แฟนอะไรเงี้ยก็อยากให้ของแบรนด์แล้วมันก็แพงนะครับแป้งพับเนี่ย
อ่า ก็ไม่น่าจะไหว
ยังเหนื่อยอยู่
อ๋อไม่น่าจะไหวงั้นเปลี่ยนเอาเป็นเอาง่ายๆแล้วกัน
ครับ
มะม่วงน้ำดอกไม้สักลูกหนึ่ง มะม่วงสุกมะม่วงสุก
มะม่วงลูกหนึ่งเลยครับ
ใช่ใช่
ถ้าจะซื้อทั้งทีมันก็ต้องมากับข้าวเหนียว
อืม
มะม่วง น้ำกะทิอีก
มันไม่ได้ครับ
อาจจะเกินกว่าที่หาได้อยู่ทุกวันนี้
เกิน เกินความสามารถไป
ไปหน่อยหนึ่ง
หน่อยนึง ถ้างั้นเอาเป็นอย่างสุดท้ายแล้วกันที่แบบเฮ้ยนะอันนี้คือต้องได้ละ เป็นน้ำเปล่าสักแก้วแล้วก็เป็นเปิดจากก๊อกน้ำประปาครับ
น้ำเปล่าเลยครับ
น้ำเปล่าใช่ใช่ครับ
เต็มแก้วเลยเหรอ
ต้องปิ่ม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 แก้วนะ
ต้องมีแก้วด้วยไหมครับ
อืม
นับแก้วรวมด้วยไหม
คว รจะมี
กินจากก๊อกนี่คือไม่ได้
ไม่ได้ครับเพราะว่ามันค่อนข้างลำบาก ไหวไหมครับถ้าแฟนขออย่างนี้ไหวไหม
คิดหนักอยู่เหมือนกันนะ
โห ก็เข้าใจนะเพราะว่าแก้วราคาก็ค่อนข้าง
ใช่ครับ
สูงนะครับ
ถ้าสมมติกินตรงจากก๊อกได้อาจจะเปย์ได้มากกว่านี้หน่อย
แล้วก็ จะดีมากเลย โอเคครับไม่เป็นไรครับ การเป็นสตรีมเมอร์เนี่ยอยากรู้อะครับเคล็ดลับใน คือจะทำยังไงให้เราได้นั่งอยู่หน้าจอนาน
อืม อืมข้อนี้นี่ได้หลายอย่างเลย
ๆอือฮึ
อย่างแรกก็คืออย่าไปนั่งหลังจอ
อันนี้ตรงไปตรงมา
ครับ
คืออยากอยู่หน้าจอนานๆก็อย่าไปนั่งหลังจอ
ไปอยู่หลังจอไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ได้อยู่ข้างหน้านะมันก็จะนับเวลาได้น้อย
อืม แล้วมีอีกไหมฮะ
มีอีกก็คืออย่ายืนหน้าจอ
เพราะ
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้นั่งหน้าจอนะครับ
แล้วที่สำคัญคือจะเมื่อยด้วย
ถูกต้อง
แล้วมันจะมีปัญหากับระบบแบบหลังอะไร
หลังอีก ก็คือไม่มีอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่านั่งหน้าจอมากเพราะถ้าหน้าจอมากๆอาจจะเป็นละกา
อ๋อก็คือจะไม่จอเลย
ไม่จอข้ามไปเป็นละกา
แล้วถ้าหลังจอ
ก็เป็นกุล
อ๋ออันนี้ก็คือฝากไว้เลย3อย่างนะครับเป็นทริคเล็กๆน้อยๆแล้วกันสำหรับคนที่อยาก
ใช่ครับ อ่า
นั่งอยู่หน้าจอนานๆ
ครับผม
นะครับ งั้นเรามาถามเรื่อง อาชีพตอนนี้ดีกว่าที่การเป็นสตรีมเมอร์เนี่ย
ครับ อ่า
เขาเรียกว่าตอนนี้เด็กไทยอะครับเขาใฝ่ฝันในการเป็นสตรีมเมอร์มาก มากเป็นพิเศษเลยตอนนี้ใช่ฮะ
โอ้ใช่ใช่ใช่เป็นอาชีพในฝันของใครหลายคน
ใช่ครับทีนี้ถ้าสมมุตินะครับ มีเด็กอายุในครรภ์ประมาณ1 เดือน อยากโตมาเป็นแบบคุณไนท์เนี่ย คุณไนท์อยากฝากอะไรถึงเด็กในครรภ์คนนั้นมั่ง
ก็คงต้องอย่างแรกเลยก็คืออยากให้เขารีบโตออกมาจากครรภ์คุณแม่ก่อนเพราะว่าการจะเป็นสตรีมเมอร์เนี่ยคือถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ขยับร่างกายเยอะมากแต่ว่าอย่างน้อยจับเมาส์จับคีย์บอร์ด
อือฮึ อืม
อยู่ในครรภ์คุณแม่เนี่ยอาจจะ
อ่าถูกต้องเพราะว่าสตรีมเมอร์ต้องใช้อุปกรณ์พวกนี้
ใช่ครับลำบาก
ซึ่งก็ต้องรอให้เขาออกมาก่อน
ใช่ครับ
เพราะว่าเราไม่สามารถเอาเมาส์เข้าไปในนั้นได้
ใช่ครับนี่ยังไม่นับรวมอย่างอื่นอีกอุปกรณ์
โอ้โหหลายอย่างเลยนะ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ด
คีย์บอร์ด
จอนี่ ถ้าโอ้โห
24นิ้วนี่
ลำบาก
ลำบากมาก
ลำบากเพราะเรายังไม่รู้ว่าเราจะเอาเข้าทางไหนให้เด็กคนนั้นนะไม่ว่าจะทางปากหูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ อืม
โอเคก็ต้องรอให้น้องเขาออกมาก่อนโอเคครับ
ออกมาก่อน
เรามาพูดถึงเรื่องเกมมั่งดีกว่า เกมเนี่ย แน่นอนแหละในท้องตลาดเรามีหลายรูปแบบมาก
ครับ
นะครับทีนี้อยากรู้ว่าส่วนตัวของคุณ ARTHUR เนี่ย ชอบเล่นเกมแนวไหน
ครับ
ระหว่างแนวตั้งกับแนวนอน
อืม บางเกมก็อาจจะต้องการแนวที่แตกต่างกันแต่ถ้าเป็นส่วนใหญ่ก็คงต้องเป็นแนวนอน
อืม อืมทำไมเราถึงชอบแนวนอน
มันเมื่อยครับเวลาอยู่แนวตั้งถ้าแนวนอนนี่ได้พักผ่อน
อืม ก็คือเราจะนอนเล่นสบายเลย
นอนเล่นเลย
สบายเลยถ้าแนวตั้งเนี่ย น่าจะเมื่อยแหละ
ใช่ครับ
แล้วยิ่งเราแก่ตัวมาเรื่องระบบสันหลังอะไรนี่
อ่ะวนกลับไปเรื่องหลังอีก
ใช่ก็มีปัญหาต่อเนื่องจากนั่งหน้าจอ
ถูกต้องแล้วครับ
โหก็เรียกได้ว่าอาชีพนี้ก็
เหนื่อยครับป๋าเหนื่อยครับสตรีมเมอร์
เหนื่อยนะ ไม่สบายนะ
อืม
บางคนคิดว่าอาจจะสบาย ไม่เลยนะครับ ทีนี้เราพูดถึงเรื่องนี้แหละมัน ไม่ว่าจะเป็นสตรีมเมอร์เกมเนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องกับไอทีอ่ะ
ครับ
ถ้าเราอยากเล่นเกมเนี่ยให้มันมีภาพแบบโหแบบภาพสวยๆเลย
อืม
สักเกมหนึ่ง อยากรู้ว่าการ์ดจอที่ใช้เนี่ย เป็นผักกาดจอได้ไหม
อืม โหเป็นคำถามที่ไม่เคยถูกถามที่ไหนมาก่อนเลยนะครับ
ครับเพราะ
เพราะว่าจริงๆการ์ดจอเนี่ยหายากมากตามท้องตลาดแต่ถ้าเป็นผักการ์ดจอเนี่ย
อืม อืม
ตามท้องตลาดน่าจะหาได้ทั่วไปนะ
อืมก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปที่แบบ ศูนย์รวมแบบไอทีไม่ต้องเลย
อ่าเพื่อไปซื้อไม่ต้องอันนี้ตลาดข้างบ้านน่าจะหาได้
น่าจะหาได้
ถือว่าถือว่าดีนะครับ
ราคาก็ค่อนข้างถูกด้วย
มาก
อืมทีนี้นอกจาก เรื่องผักกาดจอแล้วเนี่ย แล้วในส่วนของแรมอะครับ อยากรู้ว่าแรมอันนี้แบบแนะนำเลยดีกว่า
ๆครับ อ่า
แรมที่เหมาะสมกับคนไทยที่สุดอะควรจะเป็นแรมอะไร
น่าจะเป็น15ค่ำ แรม15ค่ำเดือน3
โอ้โห
เหมาะสม
โอ้โหยิ่งก็คือชื่อมาก็รู้แล้วแหละว่าต้องคนไทย
ใช่ ต้องคนไทยไทยมุงรวมตัว โดยไม่ได้นัดหมาย
คือ คือประเทศอื่นไม่มีหรอกแบบนี้
ไม่มีครับแบบนี้ เป็นแรมที่เหมาะมาก
อืม ที่นี่ที่เดียว
ครับผม